เรียนท่านประธานในพิธีและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน กระผมนาย Kraiwoot Nitikonkoson เป๋นหลานของแม่ใหญ่เล้ม เค้าโคน ขออนุญาตนำเรียนประวัติของแม่ใหญ่เล้ม เค้าโคน เป๋นค่าวนะครับ ค่าวกำสมัยแม่เล้มยังอยู่นะครับ เปิ้นเป๋นคนชอบฟังค่าวฟังซอ ผมในฐานะหลานก็อยากจะหื้อเปิ้นได้ฟังค่าวชีวประวัติของเปิ้น ก็เลยจุถามประวัตินะครับ แล้วก็นำเรื่องราวไปหื้อป้อครูกับแม่ครู เปิ้นได้เขียนค่าวแต่งออกมา ค่าวตี้ทุกท่านจะได้ฟังนี่เป๋นค่าวตี้แม่เล้มเกยฟังแล้วในสมัยวันเกิดเปิ้นอายุครบ 89 ปี๋ และในวันนี้ผมก็จะขอใช้เวลานี้นะครับ นำค่าวชีวประวัติของแม่เล้ม เค้าโคน มาขับกล่อมหื้อท่านฟังเป๋นครั้งสุดท้ายครับ ค่าวชีวประวัติแม่เล้ม เค้าโคน ยอหัตถาวันตานบน้อม ตางดวงดอกส้มมาลัยบุปผา ป้อครูต๋นเก๊าเหนือเกล้าเกศา ลูกขอขมาก่อนจะนำถ้อย ยังจีวิตของแม่เล้มยอดสร้อย เป๋นลูกแม่ม้อยมันเหมาะ ป้อจื้อว่าตัน วันเกิดนั้นเนาะ จันทร์ตี้ 15 ปอดี เดือนเมษานั้น วันงามสดสี พญาวันมีปี๋ใหม่เออา ปี๋วอกบอกมี 2475 ก๋ำเนิดมาเมืองมนุษย์ ในศาสนาองค์พระสัมพุทธสัมมาเจ้าโคดม พร้อมสองนาฏน้อง แม่ป้องคิงกลม นามว่าสังวาลย์ และแม่น้องเนา โจคชะตาสั่งมาโศกเศร้า กำพร้าแม่เอาแต่น้อย ได้ 12 ปี๋ ชีวีข้าคอย ต้องเลี้ยงน้องน้อยสองคน เพราะป้อมาละราคะบังตน ใจ๋เหเววนเอาเมียใหม่นา ระเวเหหนเหมือนคนเมาบ้า ทุกข์เวทนาปี้น้อง จะไปเปิ้งใผเป๋นไห้เป๋นฮ้อง มามองต่ำไต้คนเดียว บ่มีปี้น้องเกี่ยวข้องแลเหลียว หนตางเตียวหม่นหมองกองแห้ง เหมือนมีบาปกรรมตวยนำจองแท่ ง ป้อเอาเมียแป๋งใหม่นั้น มีลูกแถมสามมาลามปอกั๋น มาอยู่ตวยหั้นจองเฮือน ต้องได้อุ้มเลี้ยง ตุ๊กเปียงในเมือง ใจ๋คลอนเฟือนเหมือนไฟสุมห้อง ตั๋วคนเดียวต้องได้เกี่ยวข้อง เลี้ยงน้องห้าคนหมอกฮ้าย มาอยู่ตวยกั๋นยามวันยางย้าย เกี่ยวกั๋นปี้อ้ายวอแหว เต็กปูดแม่นั้นเหมือนลิงหวั่นแห กับใจ๋นักแก่ออกแห่บ่ได้ มาฟู่เถียงกั๋น พ่องหวานพ่องไห้ อย่างใดก็มีแถมซ้ำ ไห้ไปจ๋มไปบ่ม่วนใจ๋ล้ำ จ๋ำยอมอยู่ด้วยอดทน เฮียนหนังสือนั้นดันดันหนหน ปอสีเววนอ่านออกเขียนได้ โฮงเฮียนวัดพระหลวงตี้อยู่ฮิมใก้ ปัจจุบันถิ่นแคว้นได้ 14 ปี๋ จีวียากแค้น ได้มาปลูกข้าวทำนา ทำสวนทำไฮ่ จ้วยฮีจ้วยหา จากต้งแล้วมาดูแลน้องเนา ลางวันนั้นนา บ่ได้กิ๋นข้าว เพราะว่าน้องเฮามีนัก หื้อน้องได้กิ๋น ปี้นั้นอดผัก ปากหมองต้องแห้งยามคืน เสื้อผ้าใส่นั้นมันปุดหลายผืน ยามนั่งเตียวยืนมัดจอกเมียแต้ม ตังจิ๊นและปลาตึงบ่ได้แอม บ่มีเงินแจมจ่ายซื้อ ลำบากลำบนทนอดเป๋นมื้อ ยื้อผักหัวบานมาจอ หาบหลัวหาบน้ำ ลำบากแต๊หนอ หิมยามนมปอหลายปี๋ขวบเข้า กึ๊ดในใจ๋มา จะต๋าโศกเศร้า จีวิตของเฮาโจคฮ้าย อยากจะหนีไก๋ไปจรย่างย้าย สามจายน้องเนาสองญิง ละน้องบ่ได้ฮักด้วยใจ๋จริง เกยมอเตียมคิงกั๋นมาแต่น้อย ได้ 22 ปี๋ มีงานถี่ถ้อย หันหลายงานปอยแอบลี้ งานฤดูหนาวสูงเม่นเฮานี้ บุพเพจ่องจี้ มาเติง ไปแอ่วงานนั้น ใจ๋สั่นไหวเขิง หันยิ้มคนเลิงป้อสาวนั้นเข้า คงเป๋นคู่กรรมสาวเล้มข้าเจ้า ตกหลุมความเมาแหกหัก เหมือนดังโดนศรพระรามมาปาด สีดาน้องเล้มคิงบาง เมื่อมีความฮักหนักแน่นหนักบ่จาง ยามย่าง 2497 จิ่มใก้ มาแต่งงานกั๋น 2 ปี๋จึงได้มีลูกสุนิลคนเก๊า 2 ปี๋ต่อมามีแถมคนเล่า ได้ลูกสาวหล้าพิมพันธ์ มีครอบครัวแล้ว มีแนวกึ๊ดฝัน อยากก๊าขายอันเสื้อผ้ามอม ต๋อนแรกนั้นหนอ ก็ขายกาดก้อม สูงเม่นบ้านเฮาถิ่นพัก ขายบ่ใค่ดี มีใจ๋ใฝ่หา ขายวัดธาตุเจ้าจ่อแฮ ยามออกบ้านนั้น ใจ๋หวั่นใจ๋แห ตางไก๋นักแก่ 10 กิโลได้ ในก๋านเตียวจร ฮ้อนนักแต่ไม้ ยามเที่ยงคืนไปปี้น้อง ลัดป่าข้ามเขาลำเนาเตต้อง ไปเถิงแห่งห้องคาวา 6-7 โมงเจ๊า ขายเสี้ยงแล้วนา ก็เตียวปิ๊กมากว่าจะเถิงบ้าน บ่าย 2-3 หนอ นั้นปอขาหาน เตียวย่างสมสารเหงื่อย้อย ตี๋นแม่โดนหนาม เล็บแมวเกี่ยวห้อย จ๋นฝ่าตี๋นน้อยบวมป่อง ด้วยความมานะบ่ละใจ๋หมอง น้ำต๋าวายนองก็จ๋ำต้องสู้ ผ่อหาตี้ขาย ย้ายต๋ามเปิ้นอู้ บ่กาดชมพูมิ่งจั๊น อยู่ในตั๋วเมือง เปลี่ยนจากเตียวนั้น ยังแควนหนังอันปอดี เสื้อผ้ามอฮอม ยอมขายดีหลี ฐานะปอมีเงินเก็บเน่อเจ้า 2522 มอบหื้อลูกเต้า พิมพานลาเฮาสืบเจื้อ ในก๋านค้าขาย บ่ได้ห่างเหือ เสื้อผ้ามอฮอมโบราณ ผ้าเมืองแป้นี้มีขายสืบสาน เริ่มจากผลงานแม่เล้มมอบหื้อ ลูกหลานตังหลายสบายเป๋นตื้อ สืบตี๋นสืบมือแม่ นี้ เกือบจะเถิง 20 ปี๋นั้นบ่งจี้ ก็มีหลานน้อยสี่คน ก็ได้น้องพอดสุดท้ายปลายหน แม่เล้ม เค้าโคนดีใจ๋แต๊ไป แต่ว่าป้อหลานนั้นบ่ตันได้ 2 เดือนก็มีเหตุซ้อน ป้อสาวนั้นกามาหน้ามืดย้อน ต๋อนตัดผมหื้อกำใจ๋ ได้หมดสติเถิงแก่ความต๋าย สนิทขวัญนายป้อนั้นไปเข้า สู่ขวัญหัวหลานคนสุดท้ายเจ้า เพราะขวัญพ่อเฒ่าแฝดน้อง สร้างความเสียใจ๋ แม่เล้มไห้ฮ้องนักหนา ปาปานเต็มที เกือบจะ 50 แหมบ่กี่ปี๋ คุณงามความดีมีนักบ่น้อย ฮ่วมตุ๊กข์สุขกั๋นปิ๊งปันกู้ฮ้อย ก้อยเก็บก้อยหอมเหียดไว้ ลูกใหญ่กล้าบานมีหลานสืบใจ๊ มีความสุขได้วัยชรา มาเถิงวันนี้บ่มีแล้วนา ป้อต้องสุขมาลาหนีลูกเต้า ยังกึ๊ดเถิงหาเวลากิ๋นข้าว เจ๊าขวายบ่ายแลงมามึก ขี้ตี๋นขี้มือยามหันยังนึกเถิงตั๋วป้อเฒ่าหนอนาย มาเถิงวันนี้ 60 ปี๋ปาย บ่ลืมกำจายทองสุขป้อเจ้า จากอดีตหันปัจจุบันเข้า แม่เล้มของเฮาสอนจี้ หื้อจุมลูกหลานทำความดีนี้ สามัคคีอู้ปรองดอง หื้อฮักกั๋นไว้ อย่าได้แหงหอง อยู่ต๋ามทำนองศีลธรรมเอกอ้าง ทำบุญสุนตานหื้อมันแผ่กว้าง ต๋ามมันคาตางแห่งพุทธ มีปัญหาไหนหื้อได้รีบรุด แก้ไขกั๋นหื้อเร็วไว หื้อมีความฮักแน่นหนักจริงใจ๋กั๋นตลอดไป ลูกหลานฮาวตอน 25 มกรา เวลาเติมซ้อน ตะวันบ่ฮ้อน 7 โมง 15 แม่เล้มเฮานี้บ่มีแล้วนา มวยมรณาด้วยความแก่เฒ่า 2568 ลูกหลานตันเต้า เศร้าโศกซบเซายิ่งนัก 93 ปี๋ จีวียังพัก จักขึ้นสู่เบื้องยามา ดุสิตจั๊นฟ้ามหาราชิกา เทพไท้จุ่งม ฮับเอาแน่เจ้า บุญกิ๋นบุญตานตังหนุ่มจ๋นเฒ่า เป๋นแฮงนำเอาส่งยู้ ลูกหลานอาลัยจึงไขกระทู้เป๋นค่าวกำอู้วาจา ค่าวระบำทำไว้เต้าอี้เต้านี้ ว่าวางลงก่อนแลนายเฮย และในวาระสุดท้ายของชีวิตนะครับ ในช่วง 3 เดือนตี้ผ่านมา แม่เล้มก็มีอาก๋านป่วยต๋ามวัยจ๋นเถิงต้นเดือนมกราคม เปิ้นก็ได้อู้สั่งเสียกับลูกๆ หลานๆ ไว้หมดแล้วนะครับ ในเรื่องของก๋านจัดงานหรือก๋านดำเนินชีวิตอยู่ต่อไป ผมในฐานะหลานตี้อยู่กับเปิ้นตลอดเวลา เปิ้นก็ได้อู้สั่งเสียไว้ว่า น้อง ยายน่าจะต๋ายแล้วละเน่อ บ่วันนี้ก็วันพูก วันใดก็วันนึ่ง จะใดก็บ่ต้องห่วง คนเฮามันต้องทำใจ๋ ฮักกั๋นขนาดไหน เฮาตึงอยู่ตวยกั๋นตลอดบ่ได้ เฮาอยู่ตวยกั๋นมาขนาดนี้ก็ดีแล้วเนาะ ยายต๋ายไปก็บ่ต้องเป๋นห่วง กึ๊ดเหียว่ายายไปหาของกิ๋นของตานตังหน้า ต๋ายไปก็เผา บ่ต้องทรมาน น้องก็จะได้ออกมาตุ๊กกับยาย ไปหาก๋านหางานอะหยังเยียะตังหน้า ยายฮู้ตั๋ว มันดีบ่ดีต๋อนนี้ ยายอู้ไว้หื้อทำใจ๋ หื้อป๋ง หื้อวาง สัจธรรมมนุษย์ก็มีเต้าอี้ละครับ ยาย หลับหื้อสบายเน่อยาย หลานคนนี้เยียะหื้อได้เต้าอี้ละเน่อ เตสัง วูปะสโม สุโข ผู้ละสังขารย่อมเป๋นสุข ขอบคุณครับ